Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And
สวัสดีค่ะทุกคนเราเพิ่งแนะนำตัวไปยังไม่ได้เปิดบ้าน วันนี้นะคะก็จะเป็นวันดีอีกวันหนึ่งวันนี้เราจะพาไปชมกันนะคะ ทุกคนว่าบ้านเรานั้นเป็นอย่างไรบ้างเราก็จะบอกทุกคนก่อนนะคะว่าเราจะไม่มีการเซตไม่มีการทำความสะอาด ไม่มีการทำอะไรให้เรียบร้อยอะไรทั้งสิ้น เราก็จะแบบว่า เรียวๆเลยอ่ะ ได้ที่ยัง ได้ที่ยังเมื่อกี้ทำอะไรคะแม่ถ่ายวอล์กอยู่ทำไมคะทำไมถึงทำอย่างนั้นคะ ทำไมไม่อยากให้แม่ถ่ายเหรอคะ หืมไม่อยากให้เขาชมบ้านเราเหรอลูก มาต่อค่ะทุกคน โอเคค่ะ เสียงสงบลงแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปชมบ้านสวนของเรากันนะคะว่าทุกซอกทุกมุมทุกรูของบ้านนั้นเป็นยังไง แล้วก็ตั้งแต่หน้าประตูยัน ก็ยังไม่หยุดค่ะทุกคน เอาเป็นว่า เราไปดูบ้านเราดีกว่าค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าบ้านก็จะมีรั้วล้อมรอบนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถค่ะ เข้ามาตรงนี้ เดี๋ยวเราเข้ามาในตัวบ้านก่อน อันดับแรกเราก็จะเจอห้องน้องแมวพิการนะคะ ตรงนี้ก็จะแยกกับน้องที่อยู่ในบ้านอันนี้ก็จะเป็นโซนนั่งเล่นนะคะ เข้ามานะคะ อันดับแรกก็จะเป็นเตียงนะคะ เป็นเอาไว้แบบรับแขกแบบว่าแขกมาบ้านอะไรอย่างนี้ก็อาจให้แขกมานอนตรงนี้ได้อะไรประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางรองเท้า ก็จะมีโต๊ะนี่นะคะ ก็จะเป็นที่นอนสำหรับเรา ก็จะมีทีวี มีพัดลม มีตู้อะไรส่วนมากเราไม่ค่อยนอนในห้องนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะว่าเราไม่ได้เซตแต่อย่างใดก็คือที่นอนอยู่ยังไงก็คืออยู่อย่างนั้นนะคะ ทุกคน เป็นสาวเป็นแซ่ไม่ได้เก็บที่นอนได้ไงเนี่ยอันนี้ค่ะก็จะเป็นห้องของคุณพ่อนายณรงค์ดีชัยภูมิเตียง มีตู้เสื้อผ้า มีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แล้วก็โอ้ยโมเมนต์เล็กๆน้อยๆก็จะมีรูปเราอยู่รูปหนึ่งแล้วก็ของพ่อนะคะ ที่เป็นนักกีฬายิงปืนด้วยกันนั่นเอง ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทีวี เดินเข้ามาก็จะเป็นตู้ของเรานะคะ เป็นตู้เสื้อผ้าของเรา เดินเข้ามาอีกที่หนึ่งตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตอนแรกอะตรงนี้เป็นห้องของเรา แต่ว่าตอนนี้เราเอาให้แมวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ห้องนี้ก็จะไม่มีอะไรนะส่วนมากก็จะเป็นห้องหลักของน้องแมว ก็จะมีของเล่นของน้องแมว เท่านั้นไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกเอาไว้แต่งตัวสวยๆ เด้อๆดาๆอะไรประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นแล้วก็จะเป็นตู้กับข้าว อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งสำหรับเรา มุมนี้ก็จะเป็นมุมซักผ้า ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครั ว ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะอยู่ติดกับครัว เดินออกไปอีก ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่แบบว่าเอาไว้นั่งกินคงกินข้าวก็ได้นะคะ ทุกคน ก็จะมีต้นมะพร้าว ต้นมะยม อะไรอะมะพร้าวน้ำหอมเอ่ยส้มโอ ต้นส้มโอกำลังเป็นลูกเลยค่ะทุกคน อาจจะรอนานนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องเพิ่งเป็นลูกโอ้อันนั้นโอ้ใหญ่แล้วนู่นอันนู้นเดินออกมาข้างบ้านเลยก็จะเป็นสวน เราก็จะเห็นสวนไปเลยนะคะ มีใครรู้จักไหมเอ่ย เขาเรียกละมุดไส้หรือไม่ ออกมาตรงนู้นก็จะเป็นสวนต้นมะม่วง ต้นชมพู่อะไรประมาณนี้ เมื่อกี้พ่อเพิ่งบอกว่ามะละกอเพิ่งสุก เดี๋ยวเราจะต้องไปหั่นน้องมะละกอเข้าตู้เย็นนะคะ เพราะเราชอบกินแบบเย็นๆจึงจะอร่อย เราขออนุญาตไปเอาหมวกก่อนนะคะ เพราะว่าร้อนมาก มันร้อนร้าย มันร้อนอีหลีแล้วเราก็จะเข้าไปสวนกันนะคะ ทุกคน ไปค่ะ ส้มโอ ส้มโอใหญ่มาก นี่ค่ะ ตรงนี้ ส้มโอใหญ่กว่าหน้าเราอีกค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็ยังกินไม่ได้นะคะ ทุกคน เห็นพ่อบอกว่าต้องรอให้มันลืมต้นก่อนถึงจะกินได้ ส้มโอยังลืมต้นแล้ว แล้วเมื่อไหร่เราจะลืมรักเธอ
君の虜になってしまえばきっと。
ไปกันต่อค่ะทุกคน มีคนบอกมานะคะว่าเราอ่ะพูดไม่ค่อยเยอะ เดี๋ยว EP นี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณว่าพูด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 ไปเลย อยากพูดอะไรก็พูด อยากจะทำอะไรก็ทำ อยากจะไม่มีสาระก็ไม่มี อยากจะมีสาระก็มี สรุปแล้วจะมีสาระหรือไม่มีสาระคะท่านผู้ชม เราให้ดูข้างบ้านก่อนไหมคะ ท่านผู้ชมตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบ่อปลาเดินเข้ามาข้างๆบ้านเนี่ยนะคะ อันนี้พ่อก็จะปลูกแบบปลาดุกไว้ มันไม่ค่อยเต้นเท่าไหร่นะคะ ทุกคน ปลาดุกน่าจะนอนอยู่นะคะ ตอนนี้ ใครรู้มั่งว่าเวลานี้ปลาดุกเขาทำอะไรอยู่ หรือว่าเขาอ่านหนังสืออยู่ หรือว่าอะไร
มีสตินะคะ เพราะว่าการที่คุณเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย คุณจะเป็นบ้าจริงนะคะ
นะคะ ก็จะเป็นประตูทางเข้าสวน อันนี้ก็จะเป็นสวนมากอะบ่อมันจะมี3บ่อนะคะ อันนี้บ่อที่1บ่อที่2บ่อปลาดุก อันนู้นใหญ่ๆเลย ก็จะอยู่ข้างบ้านเรา นี่นะคะ เข้ามาในสวนเลยก็จะเป็นบ้านของน้องไก่ ก็คือไก่บ้านไก่แจ้ อะไรไม่รู้พ่อเลี้ยงไว้สารพัดเลย มาค่ะ ขอเล่าก่อนนะคะ ทุกคนปกติอ่ะพ่อเป็นคนที่แบบว่าชอบปลูกต้นไม้อะไรอย่างนี้ แต่ก่อนเราก็จะพาพ่อไปซื้อต้นไม้มาปลูก จริงๆที่พื้นดินเราตรงนี้ก็คือดินไม่ค่อยดีนะคะ ทุกคน แต่ว่าพ่อปลูกได้ไงก่อน ก็คือพ่อนะคะเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนมือเย็นอะไรประมาณนี้ คือปลูกอะไรก็ขึ้น มื้อนี้เขาเว้าอีสานได้บ่อ๋ออยากเว้าอีสานแหม อันนี้ก็สิเป็นน้อยนาน้อยนาแม่นบ่ต้นน้อยนาน่าสิแม่นถ้าบ่แม่นก็ค่อยอันว่าละกันเด้อ อันนี้ก็สิเป็นต้นบักม่วง บักม่วงอีหยังก็บ่ฮู้เข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปโซนนู้นก่อน เราใกล้เข้ามาเสร็จก็สิเป็นเล้าเป็ด เล้าห่าน ก็จะมีต้นมะม่วง แล้วก็ต้นมะพร้าวแล้วต้นน้อยนาบ่ต้นน้อยนาหรือฝรั่งนั่นละต้นอีหยังก็สร้างมันเถอะ
Nice.
บ่งบอกเลยนะคะว่าแดดร้อนมาก ก็จะเป็นทางไปสวนเรานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปนะคะทุกคน ข้างๆก็จะเห็นน้องไก่นะคะ น้องไก่ก็จะเยอะหน่อย ตรงนู้นก็จะมีแบบสวนครัวแบบเล็กๆน้อยๆ อันนี้พ่อกระปลูกเขาเอิ้นต้นอีหยังเกาะอันนี้ไหมปกติแล้วเราเป็นคนทำกับข้าวไม่เป็นนะคะ ทุกคน เรื่องสวนครัวนี่ก็คือไม่รู้เลย มะขาม เอ้ยไม่ใช่มะขามเปาะ อันอีหยังเกาะมะเขือเปาะใช่ไหมใช่ไหมทุกคน ถ้าใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยว่าแม่นมะเขือเปาะบ่ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นปลูกแบบสวนครัว เนี่ยค่ะบ้านสวนมันก็จะประมาณนี้ นี่นะคะ เดินเข้ามามันก็จะเป็นสวนขามเทศ ขามเทศก็จะเยอะหน่อยนะคะ ทุกคน แต่ว่าปีนี้ยังไม่ขึ้นเลย ลูกมันยังไม่ขึ้นเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะมานับนะคะ ว่ามีกี่ต้น 1 2 3 4 5 6 7 8 8ต้นนะคะ ทุกคน นี่ก็จะเป็นบ้านสวนของเรา ไปกันเถอะค่ะ ก็อาจจะไม่กว้างเท่าไหร่นะคะทุกคน แต่ว่าก็ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่า ไม่ได้นั่นเองจ้ะ บรรยากาศดีนะคะทุกคน บรรยากาศแบบว่าโซลงเซเลงกันได้อยู่ในนี้นะคะ แต่ว่าเราเคยคิดอยากจะออกมากางเต็นท์หรือว่าเราจะทำ vlog กางเต็นท์กันดี แบบว่ากางเต็นท์มากินคงกินข้าวกินอยู่ที่นี่เลยเนี่ยค่ะสวนมันก็จะประมาณนี้ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีอีกที่นึง แต่ว่าวันนี้เราคงไม่ไปแล้วนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันต้องเดินทางไปอีก เดินทางไปนู่น ก็หมดแล้วนะคะสำหรับสวน อันนี้ก็จะเป็นทางออกไป ตรงนี้ทางนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ทุกคน ส่วนมากพ่อจะปลูกแบบว่าสวนครัวจะส่วนใหญ่จะเป็นมะม่วงแล้วก็ขามเทศอะไรประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนนอกบ้าน อันนี้ก็จะเป็นโซนนั่งเล่น นั่นไงน้องแต้ม นี่มะขาม ปลูกมากี่ปีก็ไม่เคยกินเลยนะคะ ทุกคนมะขามเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันดูไหม เราไม่เคยกินมะขามเลยนะทุกคน เปรี้ยวน่าดู
君の虜になってしまえばきっと。
ไม่ไหวจริงๆค่ะทุกคน นี่ไง กล้วยไม้กล้วยแรกของเรา น้องออกดอกแล้วด้วย น่ารัก ข้างหน้าก็จะเป็นโซนดอกไม้ เนี่ยค่ะ โซนบ้านก็จะประมาณนี้ รั้วล้อมรอบเข้ามา เป็นโซนบ้านไป ออกข้างๆ ออกทางนี้ก็ได้ ก็จะเป็นสวน แล้วก็จะมีประตูเข้าไปอีกที่หนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อปลา อันนี้ก็จะเป็นโซนเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านก็จะแบบปลูกเหมือนกัน แบบเศรษฐกิจพอเพียงอะไรประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนตากผ้า หมดแล้วค่ะทุกคน จบไปแล้วนะคะสำหรับEP Vlog บ้านสวนของเรานั่นเองก็คือจริงๆอ่ะเรามีที่หนึ่งนะคะทุกคนแต่ว่าอาจจะต่อเป็น EP หน้า เพราะว่ามันต้องเดินทางไปไกลนั่นเองค่ะ บ้านสวนของเรานะคะ อีกที่หนึ่งก็จะอยู่นิวยอร์กอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือเราต้องไปไกลนะคะทุกคน ถ้าสมมติว่าใครอยากให้เราไปทำวิดีโอแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเจอกันใน vlog ใหม่นะคะ ช่วยติดตามกันต่อไปด้วยนะคะทุกคน จากนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะสำหรับผู้ติดตามน้อยนิดของเรา เราอะทำวิดีโอใช่ไหมทุกคน พอเราลงไปแล้ว แล้วคนดูเยอะอย่างเงี้ยเราก็มีกำลังใจนะคะทุกคน อยากให้ทุกคนนะคะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการที่จะทำวิดีโอต่อๆไป vlog ต่อๆไปนะคะทุกคน วันนี้เราจะพูดทั้งคลิปเลยนะคะทุกคน เราอยากให้ทุกคน พูดคุยไปกับเราได้ยินเสียงเรานั่นเอง เพราะว่ามีบางคนพูดมาเหมือนกันว่าเราพูดไม่รู้เรื่อง จริงๆเราก็พูดไม่รู้เรื่องนะคะทุกคน เราก็จะพูดแบบว่าวกไปวนมาวกไปวนมานั่นเอง ก็ฝากให้ทุกคนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยตรงนี้นะคะทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปต่อๆไปนะคะ
เต้นอะไรบ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time, baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go.